สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับที่วัดป่าดงนาเพลินครับมาตามแนวทางไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าครับตามแนวทางงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้ ก็ยังต่องวดอยู่เนาะครับพี่น้องครับมาตามว่าอาจารย์เพิ่นนิมิตฝันหรือยังครับเพิ่นได้ตัวใดสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะครับ เอาพี่น้องเข้ามาฟังมาเบิ่งกันเด้อครับเดี๋ยวสิพาไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกันครับ ว่าอาจารย์เพิ่นนิมิตฝันหรือยังครับเพิ่นได้แนวทางตัวใดสำหรับ รัฐบาลไทยครับ สามพศมาครับพี่น้องครับ อาจารย์นิมิตฝันวางใดครับก่อนสิไปเพื่อนบ้านเฮาเอาเอาตัวนี้ก่อน
ไว้ นอนในมื นอนในเมืองเวียนฝนตกไหมวะ ฝนตก อยากนอนในไหนนอนลงนี่แหละก็เลยลาไปตามธรรมชาติที่สุดรับเชื่อไปฝันว่า เห็นแสงขึ้นมาจากกงไม้ไหมวะ
หืม
เห็นแสงขึ้นมาจากกงไม้ ห่วยมันหยังคือเป็นแสงขึ้นมา หลุดหลุดหลุดขึ้นมาที่นอก
พวกไม้ทั้งหลายล่ะอาจารย์
กงไม้ไงเฮา
โอ้ผู้นั้นต้นแต่แม่ย่าสมอนผู้นั้น
ขึ้นมาแล้ว แม่นขึ้นมานี่มาหวัดช่วงหน้ารถพอเนี่ย เดี๋ยวมันมันงูใหญ่บาด
นั่น
ควายเลียนมาห่วย เพิ่นนี่ไปไหนมาจังไหนวะคือส่งยานคือตัวใหญ่เดี๋ยวบาดเนี่ยว่าซั่นบ่ไปกันไปออกได้ศาลาบ่เนาะว่าซั่นเนาะ
งูใหญ่นั่น
แม่น
ป้า
มันบาดเจ็บไม่พอน้ำเกล็ดมันมีแต่ห้อยเลือด
โอ้
น้ำเกล็ดน้ำหยางมันมีแต่ห้อยเลือดห้อยบาด ขึ้นมาคอยขึ้นมาขึ้นมามาคอยบืนขึ้นมานี่โอ้ย ก็เลยว่าขัดเจ็บปานนั้นก็บ่ต้องขึ้นมาดอกคือย่างลงไปเบิ่งอยู่ดอกว่าซั่น
อาจารย์ว่า
แม่นก็เลยมันก็เลยเงือกหัวก็เลยลุยลุยขึ้นมาขึ้นมาอยู่นี่
งูนั่นนะ
อ่าขึ้นมาเมียบ
ขึ้นมานี่เลยบ่
ขึ้นมายกข้อเบิ่งแล้วก็เมียบลง เมียบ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 ลง สิไม่เฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้คือว่าขันน้ำมนต์กับน้ำมนต์ก็สิใส่บ่ได้แล้ว ของมันเห็นบ่ขอกับน้ำมนต์ว่าซั่นเมื่อตาของผมตาแดงคือเครื่องน้ำตาไหล
งูนั่นนะ
เออตาแดงคือน้ำตาไหลคือสิบ่ไหวแล้วนี่ล่ะผมว่าแต่แม่นคนป่วยก็ขันโพมา
เอาพี่น้องกันนี่ตีซอยกันเด้อตีความฝันอาจารย์ซอยกันครับ
อืม บาทนี่ บาทนี่ผมเลยว่า ผมก็เลยบอกว่าเอาคันมือพระมีฤทธิ์มีเดชมีนั่นอีหลีกะ นั่นเด้อซอยพญางูเนี่ยว่าซั่นแล้วงูไปมือนี่ไปตบหัวมันสามบาทว่ะ
ตบหัวงู
เออ เดลงไปเรียเดลงไปตบไปสามบาท แล้วเดลงรูปไปสามบาท อันบาทนี่ก็เลยเดลงเมเลเดเมื่อลงไปรูปให้ ว่าแล้วก็เล่น ช่วงช่วงมึงก็สินอนหลับอยู่ไหมว่า
งูนั่นนะ
แม่น ว่านี่ เพิ่งไป แผลอยู่น้ำตัวตัวยิ่งไงผลคอยลึบลึบลึบออกมา
แผลก็หาย
แผลก็หาย แต่ว่าเราบอกว่าได้
ว่าเว้ายังมันงู
แต่ว่าเอามือลูบหัวเราสามบาทด้วยว่า
งูนั่นนะลูกหัวงูสามบาท
หัวงูตัวใหญ่ๆ แผลเราก็หายบาทนี่ แป๊บนึงก็นั่งเบิ่งแป๊บนึงเราก็เลยดีใจแล้วมือตาตามันใสบาดน้ำตาบ่มี
ง่ายคือฝันแปลกแต่น้ออาจารย์บัน
บาดยกข้อขึ้นมายกข้อขึ้นมาก้มยกข้อขึ้นมา ก้มหัวลงตุพื้นสามเทีย ก็ค่อยที่ถอยถอยว่าได้มันตัวใหญ่เพราะอันโค้งไว้ค่อยถอยลงไปถอยลงไป มันก็ลงไปโค้งไปคือเก่าอุลูดอุลูดลงไปแต่ว่า มันก็เป็นแนวมึงเว้นเนาะฝันแนวมึงเว้นเนาะ
ฝันย่ำกลางเว้น
อืม
ก็ลงไปต้นไม้คือเก่า
แม่น
งู งูนี่มันเกิดแต่น้ำเจ็ดอยู่แล้ว
แม่นแต่ว่ามื้อนี้เขา มื้อนี้ก็ลงไปจุดธูปจุดเทียนจุดอุ่นอยู่ดิ ขอเพิ่นใช้ขอนแก่นอยู่แต่ว่าคันเอา เขาสิบอกเอาตัวนี้มันสิเป็นไปได้ว่าล่ะ
จะตีตีเบื้องตัวนี้ก่อนตีตีอาจารย์ให้ตีอาจารย์ตีเบื้องดูครับตี อาจารย์ตีอาจารย์แปล
หัวงูใหญ่มือนี่มือนี่ก็สิเป็น
เมื่อเป็นห้าบ่ หรือเป็นหก
มือนี่สิบ่เป็นมือนี่ก็สิบ่เป็นห้าเป็นหกคนอ้อหัวก็สิเป็นหยังก็ว่า
หัวกับห้ากับหกเท่านั้น
งูได้บาดนี่
งูกับเจ็ดนั่นแหละ
<laughs> งูใหญ่
เจ็ดห้าหกนี่แล้ว
เออคันคันใหญ่เป็นเก้าวะคันงูใหญ่เป็นเก้าวะ
เออขันใหญ่อีหลีก็เป็นเก้าขันงูงูแบบงูพญานาค
เออ
อันนั้นเป็นเก้าถ้า
แม่น
ถ้างูน้อยนี่เป็นเจ็ดอย่างเดียว
แม่น ถ้าฝันได้มาเว้นเนี่ย แล้วก็
อาจารย์ตีว่างเลยครับอาจารย์แปล
มา มือมือลูกหัวมือลูก
เมื่อนี่เป็นหายแล้วล่ะ
หัวนี่เป็นยัง
หัวกับหาหัวหาหัวหกอยู่แล้ว
หัวหาหัวหก
แล้วที่ฟันห้าหกเม็ดเดียว
โอ้ย
<laughs>
อย่าลืมเด้อท่านเอ้ยหาหกโอ้ยหกหาที่ไปหลาด
เออ
ไปไปไปซื้อลอตเตอรี่มันแดงมีหาหกใบเดียวด้วยว้า
อืม
ท่านมาบอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่ใบนั้นเด้อ
ก็คักขนาดเนาะอันนั้นเนาะ
เออ ป้านหัว
อาจารย์คิดว่าเอาให้อาจารย์
เก็ตเนาะ
เจ็ดเจ็ดนี่คัน
เป็น
คันโมเจ็ดก็เป็นเก้า
ว่าผมก็ว่านี่ อยาก มอมอไปทั้งเก่าน้ำยุ่นแล้ว
อาจารย์ล่องล่องเว้าเข้าเข้าเบิ่งด้วยจ้ะ
มอไปทั้งเก่ามอไปทั้งเกียรทั้งหกทั้งหาเนี่ย
เลขนิมิตของอาจารย์วัดดงนาเพลินนี่ตัวไหน
แม่ อันมันคนเรื่อยขึ้นมาบอกเนาะเออ
ครับ นิมิตต่องวดเด้เนี่ย
โอ้ ทั่วไปแค่เจ้าเนี่ยมันได้เก้าสี่เจ็ดนี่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 
เกิดร่วงไว้น้ำก็ได้ เอาเอาเลขฝันก่อนอาจารย์ฝันเลขฝันเอาตัวใดอาจารย์ ฝัน
อืมแล้วก็ว่าจะจะเป็นห้าหัวนี่ก็หัวนี่ก็จะเป็นหกเนาะ
ครับ
อืมหัวห้าหัวหก งูนี่ งูนี่เจ็ดกับเก้าคนตัวสิว่าอย่างนี้
ทอดแล้ว
อืมโมเจ็ดกับเก้าคนตัวมันใหญ่เด้
เอา
อืม
ห้า ห้าหก เก้าหรือเก้าหกห้าหรือเก้า ห้าหกเก้า
ห้าหกเจ็ดว่ะ
ห้าหกเจ็ดเป็นสิละอาจารย์ หรือเจ็ดหกก็ได้
อืม เออเอา
เนาะ
เพราะเป็นมือลูกหัว
เมื่อไหร่มันหายอยู่แล้วล่ะ
งูไงเพิ่นบาดเจ็บขึ้นมา เพิ่นมาให้มาปัวแม่เพิ่นบ่เพิ่นมามาปัวเพิ่นขึ้นมาหา ตีซ้อยกันได้หลายคนเด้อโอ้พ่อโยมแม่เอ้ย
อาจารย์ตีว่าอาจารย์ตีไว้ที่แรกตัวใดก่อน
พิจารณา
เอาน้ำอาจารย์นี่แหละ
เงินผมมาหาผมมาหกหาหกหาเจ็ด
หกห้าเจ็ด
อืม
เอาตามอาจารย์ลดไปหกห้าเจ็ดลด มันจะมันจะแม่นนี้เลยล่ะ หกห้าเจ็ด
อืม
ถ้ามันกลับทางก็จะเป็น เจ็ด หกห้า
เออกลับที่ว่ากลับไปกลับมันก็จะเป็นหกเก้า มันก็จะเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกมันบ่
ครับนี่เขาตีมาเนี่ย
กลับกลับหัวกลับหาง
หกห้ามันวะ
แม่น
แล้วก็หกเจ็ด
เออ
ห้าเจ็ด
อันเพิ่นบาดเจ็บยามใดเพิ่นเพิ่นสิขึ้นมาหาเราด้วยปูอันปูอยู่ทางใต้
ห้าเจ็ดแล้วก็ที่เป็น
อยู่ทางใต้ เออ
ห้าห้าบาทนี่ก็ที่เป็นเก้าหาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
กับหัวกับหางเนาะ
อืม
เท่านี้ตัว
วางนี่ละเออ
เนาะอาจารย์
แม่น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 
เนาะ
ครับ
อันนี้เลขทูปตัวใดก็อาจารย์ที่ไปจุดมือ เอาไปนำหาที่พี่น้องคนมัก
มันก็เลขทูปมันก็ใกล้เคียงเก้าสี่เจ็ดนะ
เก้า
เป็นเลขง่ายไปนำเลยเพราะว่าบ่ได้ลงไปจุดดูแต่มันสำคัญอยู่เด้ แม่นบอกว่า
อันนี้ อันนี้ละแนวทางรัฐบาลไทยเด้ในตัวนี้อาจารย์
เออ
แนวทางรัฐบาล
สำคัญนี่เลขทูปเห็นว่า สองสามเก้าศูนย์บู๊ยโตคักโตเนี่ยผมจะถ่ายรูปไปยังยั่งอยู่เท่านั้น นี่ละเออ
โอ้
อืมใกล้เคียงกัน มา มันใกล้ใกล้เคียงกัน
ถ่ายคลิปเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินต่องวดครับฝันต่องวดครับ ตีว่าเป็นตัวเลขได้หกห้าเจ็ด หกห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดเก้าห้าครับ เลขธูปที่อาจารย์ไปจุด เก้าสี่เจ็ดครับ เอาทั้งนี้และทั้งนั้นพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็เป็นที่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับ สำหรับคลิปนี้คือพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮา โชคดี ถูกหวยรวยเงินกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับโชคดีครับสวัสดีครับ